นะครับี่นะครับเส้นทางโอ้โหใช้ให้ป่อๆเลยจอ,อชีเลยจอเดินเดินตัวชีเดินเดินเลยจอเพื่อหยาเดินอะจอมดาดาวเพื่อหยาเดินเฮ้ยติชิมาเยอะตัหนึ่งเดินเยเจ mình cứ đưa lên thao tàu nhung này rồi sẽ kề còn nữa nó tỏ chị do chị do sửa mối tiền được thế xe đèn này là có chỉ cao số nó lỡ bây giờ thằng nào đu cho nó chế cho nó rồi chị <laughs> nhung có <laughs> cây giả đi <laughs> gầy một nhón giả khỏi đo đo ยนย่เนยเนยสุดๆดโหลึกมากโอ้หนี่ครับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนี้ประมาณ2เมตรนะครับส่วนตรงนี้ก็น่าจะได้3เมตรนะครับ เด็กมากแค่นี้ก่อนนะครับ